สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ TK Tarot นะคะ หายหน้าหายตากันไปนานเลย จริงๆก็ยังดูอยู่ปกตินะคะ แต่แค่ว่ามันยุ่งจริงๆ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย ดังนั้นวันนี้นะคะ ก็ได้มาสถานที่นะคะ ก็เลยขออนุญาตทำคลิปสั้นๆละกันเนาะว่า เป็นในช่วงเนี้ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เลือกในแต่ละกองบ้าง เดี๋ยวติ๊กจะให้เลือกไพ่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวจะให้เลือกไพ่ The Key ก่อนเนาะกองที่1 2 3อะไรอย่างเงี้ยลองดูก่อนว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวขอเป็นธีมหลักๆก่อนเดี๋ยวขอแยกสับไพ่กันนะคะ คนที่เลือกกองที่1ธีมหลักๆของเขาจะคืออะไร1ใบค่ะ นี่กองที่1นะคะ นี่ กองที่2นะคะกองที่2ธีมหลักๆของเขาคืออะไรช่วงนี้ลมแรงมากด้วย แล้วก็กองที่3เดี๋ยว กองที่3เอาใหม่ กองที่3ธีมหลักๆของคนที่เลือกกองที่3คืออะไร นี่นะคะ โอเค กองที่1กองที่2นะคะแล้วก็กองที่3แล้วเดี๋ยวจากนั้นนะคะเดี๋ยวติ๊กจะหยิบไพ่ tarot นะคะคนที่เลือกกองที่1 3ใบจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้บ้างนะคะ โอเค กองที่2 ปึ๊บ แล้วก็กองที่3นี้เรา ถ่ายสดไลฟ์สดเลยนะคะ ที่3โอเคเดี๋ยวขอเก็บไพ่กันนะคะ ทำสมาธินะคะแล้วลองเลือกกองกันดูนะคะ นี่กองที่1เนาะ นี่กองที่2นะคะและนี่ก็กองที่3นะคะ เลือกได้แล้วรอติ๊กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเปิดคำเฉลยให้ ขอเริ่มด้วยคนที่เลือกกองที่1ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอากองที่3กับกองที่2ลงไปก่อน โอเค กองที่1ธีมหลักๆขอโทษนิดนึงนะคะลมมันแรงอุ๊ย ลอตเตอรี่คุณอาจจะมีโชคอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆไม่จำเป็นจะต้องถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้นะคะแต่อาจจะได้อะไรมาจากฟลุกๆสมมุติว่ารอคอยอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนรักงานเงินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีเข้ามาแบบฟลุกๆรวดเร็วอะไรที่คิดว่าจะไม่ได้ก็จะได้นะคะลองซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้นะคะใครไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็ลองดูเลขตามหน้าไพ่ก็ได้นะหรือว่าจำนวนคนหรือจำนวนอะไรในนี้เนาะ นี่นะคะ โอเคแล้วมาดูธีมหลักๆของไพ่ tarot ที่เขาจะบอกบ้าง โทษทีนะคะลมมันแรงโอเค อุ้ย ใบแรกก็2ดาบเลยจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือเปล่าหรืออาจจะหมายถึงว่าถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น กำลังจะได้รับการสื่อสารจากคนไกลรอการตัดสินใจอะไรหรือเปล่าบางคนก็เป็นในเรื่องของแบบ Sixth Sense ก็ได้หรือการทำสมาธิอะไรก็ได้นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนลังเล ชั่งใจมากเลยจะทำอะไรสองสิ่งสองอย่างหรือเปล่า นะคะแต่ว่ามีในเรื่องเห็นไหมการเงินเข้ามาแน่นอนหรืออาจจะหมายถึงว่าการทำธุรกรรมทางการเงินก็ได้นะคะจะได้เงินก้อนนั้นที่รอคอยนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องปัญหาโรคหัวใจภูมิแพ้หรือว่า ความรักหรือปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะมันยังเป็น3ดาบอยู่เนาะ ก็โดยรวมหลักๆไม่เป็นไรค่ะมีเงินเข้ามานะคะในเรื่องของความรักหรือว่าความหงุดหงิดขุ่นข้องหมองใจหรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคอยู่ก็แบบค่อยๆแก้กันไปนะคะทำกำลังใจให้ดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะเดี๋ยวมาเริ่มด้วยกล่องที่2ก่อนเลย นี่ค่ะต่อด้วยกล่องที่2นะคะ ก็ต้องบอกว่าได้มาเป็นแบบ กล้วยเคลือบเพชรอะค่ะมันก็คือกล้วยเนาะก็ต้องบอกว่าเรื่องอะไรที่เราคิดไว้อย่างเงี้ยสมมุติว่ามโนแจ่มมากว่ามันจะต้องเป็นอย่างนู้นมันก็คือเป็นเรื่องแค่ธรรมดามันก็เป็นอะไรที่มันเป็นธรรมดามันอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยดีอย่างที่เราคิดหรือว่าใช่อย่างที่เราคิดมากนักนะคะก็แบบว่า ทำใจเผื่อๆไว้นิดนึงก็ได้คือมองอะไรให้มันเป็นเรื่องของธรรมดาค่ะไม่ต้องไปคิดโอเวอร์มากเท่านั้นเองเนาะอะมาดูว่าไพ่ว่ายังไงอีกอ้าวกองนี้ก็อาจจะมีโชคเข้ามาก็ได้นะคะมีเรื่องของการเงินเข้ามาก็ได้หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าได้ บริวารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าได้อะไรที่มันจับต้องได้ได้โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ที่กำลังจะเริ่มนำเงินเข้าหรืออาจจะหมายถึงว่าในช่วงนี้เรื่องของการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยคริปโตหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบพอมีกำไรก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าคิดวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีการได้เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะหรือว่าปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะได้มีการฟันฝ่าไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางไปๆมาๆทำอะไรสองสิ่งสองอย่างหรืออาจจะหมายถึงว่าแบบว่า ต้องคอย balance อารมณ์ balance เวลาก็ได้นะคะก็โดยรวมคนกอง2ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะช่วงนี้ก็ ระวังเรื่องของการเดินทางนิดนึงไม่ได้ให้ระวังว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเนาะแต่ให้ระวังว่าแบบให้จัดสรรเวลาให้มันถูกอาจจะต้องไปนู่นมานี่หลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะมาต่อด้วยกองที่3กันต่อเลยโอ้กองที่3นี่ก็คิดแต่ในเรื่องของการเงินอย่างเดียวเลยนะคะคบใครอยู่คะผู้หญิงรักด้วยหัวใจแต่ผู้ชายคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องของการทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็แต่ว่าก็ดีค่ะก็ยังมีความรักกันอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางคนคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์มากเกินไปก็ตามนะคะ คนกองที่3นะคะก็ยังได้เงินมาจากการทำงานนะคะช่วงนี้ก็จะแบบว่า อาจจะแบบมีโปรเจกต์เข้ามาหรือว่ายิ่งขยันหาเงินก็จะยิ่งมีรายรับเข้ามานะคะแล้วก็แบบจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นการเฉลิมฉลองก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าการเดินทางอะไรอาจจะเป็นการต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้ อาจจะเป็น Sixth Sense ก็ได้มีอารมณ์ขึ้นๆลงๆเป็นไบโพล่าหรือว่าช่วงนี้รักสวยรักงามมากเป็นพิเศษถ้าใครเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะแบบว่าค่อนข้างมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษหรือถ้าคุณผู้ชายก็อาจจะไปลงเสน่ห์ใครเข้าอะไรอย่างนี้ก็ได้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็โดยรวมคน3กองก็ค่อนข้างโอเคนะคะก็จบแล้วค่ะกับคลิปสั้นๆขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะคะสวัสดีค่ะ